รายงานพิเศษ อัปเดตราคาน้ำมันวันนี้ สิบหก ตุลาคมที่นี่เท่านั้น การปรับปรุงราคาเบนซิน ดีเซล และแก๊สโซฮอล์จาก สาม ตัวแทนจำหน่ายใหญ่ ซึ่งอาจสร้างผลกระทบต่อกระเป๋าสตางค์ของคุณ สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน ตามกระทรวงพลังงาน ได้ประกาศราคาน้ำมันใหม่ในวันที่ สิบหก ตุลาคม โดยตรวจสอบราคาจากสถานีบริการน้ำมัน ปตท.บางจาก เชลล์ ซึ่งเป็นผู้จำหน่ายใหญ่ในประเทศ รายละเอียดราคาน้ำมันของแต่ละแบรนด์ โอ อาร์ ดีเซล สามสิบเอ็ดจุดสี่สี่ บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ E แปดสิบห้า ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเก้า บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ E ยี่สิบ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบสองจุดหนึ่งห้า บาทต่อลิตร เบนซิน สี่สิบจุดสี่สี่ บาทต่อลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์ดีเซล บี เจ็ด สี่สิบสามจุดสี่สี่ บาทต่อลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สี่สิบจุดสามสี่ บาทต่อลิตร บางจาก ไฮพรีเมียมดีเซล S สี่สิบห้าจุดหกสี่ บาทต่อลิตร ไฮดีเซล S สามสิบเอ็ดจุดสี่สี่ บาทต่อลิตร ไฮพรีเมียม เก้าสิบเจ็ด แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ E แปดสิบห้า เอส อี วี โอ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเก้า บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ E ยี่สิบ เอส อี วี โอ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด เอส อี วี โอ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า เอส อี วี โอ สามสิบสองจุดหนึ่งห้า บาทต่อลิตร เชล เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ E ยี่สิบ สามสิบจุดเก้าสี่ บาทต่อลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบสองจุดเจ็ดแปด บาทต่อลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบสามจุดหนึ่งห้า บาทต่อลิตร เชลวีพาวเวอร์แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทต่อลิตร เชลฟิวเซฟดีเซล บี เจ็ด สามสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ บาทต่อลิตร เชลวีพาวเวอร์ดีเซล บี เจ็ด สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทต่อลิตร อย่าพลาดติดตามรายงานประจำวันเกี่ยวกับราคาน้ำมันและอ่านข้อมูลเพิ่มเติม รายงานที่เผยแพร่เมื่อวานนี้ ลิงก์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thebangkokinsight dot com slash news slash business slash economics slash หนึ่งห้าหกหกศูนย์หกศูนย์ slash รายงานสำหรับวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ลิงก์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thebangkokinsight dot com slash news slash business slash economics slash หนึ่งห้าหกห้าสามเจ็ดหก slash รายงานสำหรับวันที่ สิบสาม ตุลาคม ลิงก์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thebangkokinsight dot com slash news slash business slash economics slash หนึ่งห้าหกห้าศูนย์หกสอง slash และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนพลาดติดตามเราในแพลตฟอร์มอื่นๆ เพื่อไม่พลาดข้อมูลล่าสุด เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thebangkokinsight dot com slash Facebook เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot facebook dot com slash thebangkokinsight Twitter เอช ที ที พี เอส colon slash slash twitter dot com slash bangkokinsight Instagram เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot instagram dot com slash thebangkokinsight slash YouTube เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot youtube dot com slash channel slash u c m f m c v o c g h ห้า n t w c c สอง v x g ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในรายงานต้นฉบับ ลิงก์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thebangkokinsight dot com slash news slash business slash economics slash หนึ่งห้าหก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 สาม slash และนี่คือส่วนที่น่าสนใจคุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการปรับราคาน้ำมันนี้ มีผลกระทบอย่างไรต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคุณ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง เราต้องการทราบความคิดเห็นของคุณ